เราจะไปดู
ตัวใหญ่
นายช่างใหญ่ ได้ขนมปังมาครับวันนี้ เฮ้ย มีปลาบ่มีปลากับเบิ่งกันมื้อนี้นะเงียบแต่ว่า
เดือด
รอแล้วเนี่ยมันมารอแล้ว พุ่นน่ะปลาขาวอ่ะพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นน่ะ
บ่ไหวเลย
เออบ่ค่อยนั่นปานใดว่ามื้อนี้ฝนตกว่าว่า เอ้ย มากหลายเลยขนมปาดเบิ่งดูตัวนั้นแหม มาว่ามันเป็นแขวะ เห็นแต่แผงลอยลงลงลงมาไหม
ผมคิวว่าตัวใหญ่
เนี่ยมันหักเลยนะวัด
หายางมาแล้ว
หักเนี่ยเป็นช็อตเด็ดเลยเด้เนี่ย
เห็นเลยนะ
<laughs>
มันนี่ตัวใหญ่
เออ มือนั่นมันเหลือแต่บ้านบ้านเนี่ยโดดขึ้นมาใส่คนตอนน่ะ
นี่มันตัวใหญ่
โอ้
มันกินหอดอยู่มือตัว
เนี่ยมันโดดขึ้นมาทั้งไม้พุ่นแล้วมือนี่ เออ
อ้วนอ้วนอ้วน
ตัวน่ะเต่าก็มี
อ้วนอ้วนอ้วน มันกินน้ำเขาวะนี่
เต่าก็มาสวบน้ำเขามา
ความลั่น
เนี่ยไปจังซี่มันโดดขึ้นมากินเลยพุ่นน่ะ
โอ้ปลานิลไง
ใหญ่จนบ่กล้ากินพุ่นน่ะครับมันเฮาเห็นน้ำมัน น้ำไปใส่เบ็ดเนาะ โอ้เต่า อิหยังคือไล่กันมาอีกวะ
มันกินน้ำเขาวะ เอา เอา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้มันก็สวบเพื่อนเด้เนี่ย มันสวบมือเด้อ เต่าไหม
เอา มันกิน
เออ โอ้น่ะหลายตัวอยู่เด้เนี่ยเต่าบ่ได้แท้
มา
สี่ตัว
โอ้โหตาย
เอ้ย
ทางคนบ่ได้กิน
ไงมานำพวกปลาน้อยๆมันบ่กล้าออกมากินเนาะ เพิ่นน่ะเฮ้ยมีอยู่ทุกมุมทุกแก่ หน้าที่แห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ
แล้ว
อ๋อหมดแล้วครับหมดแล้วโอเคครับสวัสดีครับเนี่ยครับ